สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรพาสุขอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็จะได้พาท่านผู้ชมนะครับ มาดูการปลูกหอมหัวแดงนะครับ พิกัดนะครับอยู่ที่เกาะโพนะครับ อำเภอเกาะจันทร์นะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็เดี๋ยวไปถามสอบถามเจ้าของสวนได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปพร้อมกันนะครับ ครับ นี่นะครับจะเป็นสวนนะครับ ครับ เดี๋ยวปุ้ยสวัสดีครับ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 
ครับสวัสดีครับ
ปุ้ยแนะนำนิดหนึ่งนะครับ แนะนำตัวนิดหนึ่งนะครับพอดีผมมาจาก YouTube ช่องเกษตรพาสุขนะครับ
ค่ะ
อ่าพอดีจะมาสัมภาษณ์ในปุ้ยว่าเออเนี่ยปลูกหอมแล้วเป็นยังไงบ้าง แนะนำตัวนิดนึงนะครับทำไมถึงมาปลูกหอมนะครับ
ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็มาปลูกหอมก็มาจะมาลองพื้นที่เขาเคยทำอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ครับ
ทีนี้น้ำมันน้อยก็อยากจะมาลองพื้นที่นี้
ครับ
พอมาลองแล้วมันก็โอเค
ครับ
มันได้ทั้งเนื้อที่ทั้งที่ดินเขาดี
ครับ
เออมันก็เลยน่าทำก็เลยมาลงมือทำ
ครับ
ได้เป็นปีแรกปีเนี้ย
ปีแรกเนาะ
อ่าปีแรก
ครับ ที่ที่ลงไปนี่เป็นหอมพันธุ์อะไรครับพี่ปุ้ย
พันธุ์บ้านโฮ่งอุตรดิตถ์หอมแดง
พันธุ์บ้านโฮงอุตรดิตถ์เนาะ
อ่า
หอมแดงเนาะ
อ่า
ราคาพันธุ์ตอนที่ซื้อมานี่แพงไหมครับตอนที่ซื้อมา
ตอนที่ซื้อมาประมาณสามสิบสี่บาท
ต่อกิโลเนาะ
ต่อกิโล
ครับ อืม ทีนี้ไอ้มาเดี๋ยวผมจะสอบถามเรื่องการปลูกนะครับ ทีนี้ว่าเออเราใช้เวลาในการปลูกกี่เดือนกี่ปีกี่วันถึงจะได้เก็บเกี่ยว ตั้งแต่เริ่ม
เริ่มปลูก
ดำเอ่อตั้งแต่เริ่มเริ่มปลูกเลยครับ
อ่าเริ่มปลูก ณวันแรกเลยนะวันที่หนึ่งเราลงมือปลูกประมาณ เบ็ดเสร็จเจ็ดสิบวัน
เจ็ดสิบวันเนาะ
เอาขึ้นเลย
ครับ
ต้องเอาขึ้นเลยนะเจ็ดสิบวันอย่าให้เกิน
ครับ
เกินแล้วหอมมันจะไม่มีน้ำหนัก
อืม อ๋อครับ
อ่า
อืม ขั้นตอนการปลูกนี่สมมุติว่าอย่างไร่หนึ่งเราใช้ประมาณกี่กิโลครับ
อันนี้ไร่หนึ่งก็มันใช้มันบอกเป็นโลไม่ได้เพราะมันจ้างคนเยอะ
อ๋อครับ
เราก็ต้องถัวเฉลี่ยว่า เนื้อที่เท่าไหร่เราจะใช้พันหอมตัวนี้หมดถึงประมาณหนึ่งตัน
ครับ
อ่าหนึ่งตันหมดเท่านี้เราก็เฉลี่ยได้
อ๋อ
อย่างมุตันหนึ่งหกไร่
ครับ
เราก็เฉลี่ยออกมาไร่ละ
ครับ
อ่าประมาณนั้นแหละ
อืม เนาะ ก็เฉลี่ยก็อยู่ประมาณสัก อันนี้พื้นที่นี้ประมาณที่
หกไร่
หกไร่เนาะ
หกไร่ใช้เนื้อ
หกไร่หนึ่งตันก็ตกประมาณสัก
อ่า
อ่าร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบโลเนาะ
อ่า
ต่อต่อไร่
อ่าแล้วเรา
อ่าอยู่ประมาณนั้น
วิธีการปลูก ก็คือไถแล้ว
ครับ
คลาดดินให้เป็นร่องเสร็จเรียบร้อยแล้วหว่านปุ๋ยฉีดยาคุม
ครับ ครับ
คุมฟางไร่ละสามสิบก้อน
คุมฟางไร่ละสามสิบก้อน
อ่ะฟางนะฟางอ่ะที่พูด
อ๋อฟาง ฟางที่ อ๋อ ที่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 
อ่าใช่ใช่
ที่วางอยู่นั่นเนาะ
อ่าต้องคุมฟางไร่ละสามสิบก้อน
อ่าอ่า ครับ
ต่อหนึ่งไร่
อืมอันนี้เราเราคุมตอนตอนปลูกเสร็จใช่ไหม
เนี่ยที่ ปลูกเสร็จฉีดยาคุมเสร็จ
ครับ
นะแล้วเบื้องต้นเราก็ดูแลรดน้ำอย่างเดียว
อืม ครับ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ
รดน้ำไปจนกว่าหอมขึ้นมาแทงหน่อพ้นฟางมาเราจะดูปลายของมันว่ามีสีแดงไหม
ครับ
ถ้ามีปลายแดงปุ๊บแสดงว่าเป็นเชื้อรา
อ๋อ
เราเอายาเชื้อรามาฉีด
ครับ เพื่อฆ่าเชื้อเนาะ
อ่ะ อ่ะฆ่าเชื้อราได้เลย
ครับ
อ่ะทีนี้พอเริ่มโตขึ้นมาประมาณหอมโตประมาณยี่สิบวันฉีดฮอร์โมน
อ๋อ
แล้วก็เริ่มเร่งต้น
ครับ
เราจะเอาปุ๋ยสูตรไหนก็ได้ที่เขาโฆษณามาว่าเอออันนี้เร่งต้นดีไม่ดี
อืม
ไม่ไม่จำเป็นเราต้องเลือก
ครับ
แต่เราใช้หัวงัวดีที่สุด
อ๋อโงกันไทยเนี่ยครับ
อ่าใช่
อ๋อ ครับ
ใช้หัวงัว
ครับ
ตลอด
อันนี้จะเป็นสูตรสุดเสมอฮะสูตร
อ่าสุดเสมอ
ครับ
พอเรางามได้ที่ประมาณหอมเราได้สักประมาณมันจะมีวิธีการหอมมันจะแตกขาไก่
อ๋อ
พอหอมแตกขาไก่ปั๊บมันจะแดง
ครับ
แดงปุ๊บเราเร่งต้นเลย
อ๋อ
เร่งเอาเร่งหัวเลย
ครับ
ใส่ไปเลยยี่สิบเอ็ด สิบสามยี่สิบเอ็ดหรือสิบห้ายี่สิบเอ็ดอะไรก็แล้วแต่คือเร่งโต๊ะเร่งหัวอย่างเดียว
อืม เร่งหัวให้มันออกหัว
อ่าให้มันออกหัวอย่างเดียว
ครับ ให้หัวมันโตอย่างเดียว
ให้หัวโตอย่างเดียวจนกว่าเราเต็มที่ของเราอ่ะ
ครับ ครับ เพราะว่าอันนี้มันขายหัวเนาะ
อ่าแล้วมันจะมียาฮอร์โมนเร่งสี
ครับ
เราก็ผสมลงไปในนั้นเลยฉีดไปเลย
อ๋อ อ๋อ ฉีดลงไปเอาผสมลงไปในน้ำได้เลย
อ่าในน้ำมันเลยยาชุดหนึ่งเขาจะมีมาให้เป็นชุด
ครับ อ๋อ ครับ
ชุดละเป็นพันกว่าบาทเราก็จะฉีดได้สามครั้ง
ครับ ครับ
เนี่ยเนื้อที่ตัวนี้ใช้สองสี่ร้อยลิตร
อืม สี่ร้อยลิตร
อ่าถังใหญ่ๆหกไร่
ครับ ก็ หกไร่หกไร่ก็สี่ร้อยลิตรเนาะต่อต่อ
อ่าสี่ร้อยลิตรสองถังเราก็ใช้เครื่องพ่นเลย
ครับ
พ่นแล้วก็ทีนี้พ่นปุ๊บเราก็จะดูไปอีกสักสองวันแล้วเรารดน้ำ
อ๋อ
พอเราสองวันเรารดน้ำไปปุ๊บเราก็จะดูละว่ามีอะไรไหมอาการนู่นนี่นั่นไหม
อืมคือเราต้องคอยสังเกตตลอดเวลาใช่ไหม
อันนี้เราก็เริ่ม เราต้องโอ้โหเหมือนเลี้ยงลูกอ่อนนะ
ครับ
เราจะมาทิ้งไม่ได้เออแล้วต่อไปพอพอเริ่มนั่นนั่นปุ๊บหญ้าขึ้นเราต้องถอนหญ้า
ยิ่งยิ่งกว่าเลี้ยงลูกอีกใช่ไหม ครับ
ต้องเอาคนมาถอนหญ้าให้หมด
อ๋อ คือคือพวกวัชพืชพวกหญ้าที่เกิดแซมขึ้นมา
อ่าพวกวัชพืชที่เกิดแซมขึ้นมาคือต้องถอนทิ้งให้หมดจะเอาไว้ไม่ได้
ครับ ครับ
แย่งปุ๋ย
อ๋อ ครับ
อ่าแย่งปุ๋ยหมดเลยมันก็จะไม่ไม่งามไม่อะไรแล้วหอมอ่ะ
อืม ครับ
อ่ะ
แล้วแล้วไอ้ปัญหาโรคอะไรพวกนี้ก็หลักๆก็จะเป็นโรคอะไรครับ
หลักๆปรึกษาร้าน
อ๋อ ปรึกษาร้านร้านขาย
อ่าเขาจะมียาแก้
อ๋อ
อย่างมุดโรคใบแห้งเขาก็จะมีมา
ครับ ครับ
อ่าเชื้อราเขาก็จะมีมา
ครับ
ฮอร์โมนเราก็ใช้ใช้สมแดง
อืม
ตอนนี้ใช้สมแดงอยู่นะ
ครับ
สมแดงที่เกษตรนู่นน่ะ
ครับ
หมอชิด
ที่หมอชิดเนาะ
อ่ามีมีเกษตรอยู่นั่น
ครับ ครับ
สมแดงอ่ะดีที่สุดหลอดใหญ่
ครับ
เราจะเร่งหลอดเร่งคือเร่งเร่งเร่งตลอดอ่ะ
อืม
เร่งพอมันได้ที่เต็มที่เริ่มหัวแดงเริ่มลงหัวเลยนะมันจะขยายออกแล้ว
ครับ
เราก็จะเร่งหัวว่าอาทิตย์หนึ่งเราใส่ไปเลย
อืม
ปุ๋ยปุ๋ยเร่งหัวนะ
ครับ
อ่าอันนี้พอใกล้ๆกันเราอย่างว่าอีกสิบวัน
ครับ
เราจะถอนได้เจ็ดสิบวันนะเมื่อเราได้สองเดือนน่ะ
ครับ
ศูนย์ศูนย์หกสิบ
อืมศูนย์ศูนย์หกสิบ
อ่านี่คือตัวสุดท้าย
ครับ
เร่งตัวสุด
คืออันนี้อันนี้คือที่หกสิบวันใช่ไหม
อ่าหกสิบวัน
หกสิบวันก็คือลงศูนย์ศูนย์หกสิบ
อ่าศูนย์ศูนย์หกสิบเลย
ครับ
ทีนี้เราก็
อืม
พอถึงกำหนดถอนเราต้องรีบเอาคนมาลุม
อ๋อครับ
อย่างเจ๊นี่แกเอาลุมไม่ทัน
ครับ อืม
แกก็เลยได้อย่างนี้
ครับ อืม
ถ้าไม่งั้นจะได้น้ำหนักกว่านี้เยอะแยะหมด
ครับ
ต้น
ครับ
เราก็จะมีการรูดวิธีการขายเราก็ดูราคาหัวเราดีพ่อค้าจะมาดูละ
อืมก็คือเราเราเราติดต่อพ่อค้าไปก่อนใช่ไหมฮะ
อ่าพ่อค้าบางคน อ่าพ่อค้าเนี่ยมาดูของเราละ
ครับ
วันนี้วันนั้นถอนราคาเท่านี้
อืมอืม
วางมัดจำเราละ
ครับคือ
ถ้าไม่มาเอา
คือราคามันจะตามวันวัน
ใช่อย่างสมมุติว่าเขามาวางมัดจำเรายี่สิบวันเนี้ย
อ๋อ ครับ
ถ้าขึ้นเราก็เอาเขาไม่ได้เพราะเราเต็มใจขายเท่านี้
อ๋อ ครับ
ถ้าลงเขาก็ไม่ลงของเราก็เอาราคานี้
อ๋อคือคือยืนยันราคาเดิม
ใช่
ที่ตกลงกันตอนแรก
ใช่
อ๋อ ครับ
ที่นู่นก็จะเป็นอย่างนี้หมดเลยที่แถวเพชรบูรณ์นะ
อืม ครับ ครับ ทีนี้ว่าเราอย่างอย่างถ้าเราปลูกมาเยอะๆเงี้ยเราเวลาขายนี่ เวลาเนี่ยอย่างอย่างรอตแรกของของของยายนี่ครับ เวลาขายนี่จะยังไงจะขายยังไงวิธีการขาย
มีคนมาดูวิธีการให้เขาจะเอาปึงหรือว่าจะเอา มัดแล้วแต่
อ๋อคือมีอืม
คนมาซื้อ แต่ตอนเนี้ยเจนีเขาติดต่อที่นู่นไปแล้ว
ที่
ศรีลังกาเนี่ยเขาจะเอาหอมตัดตัดแค่เนี้ย
ศรีศรีลังกา
อ่าเนี่ยเขาจะเอาหอมตัดอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
ทีละห้าคันเลยนะ
ทีละห้าคัน
ตู้ละสิบยี่สิบตันอ่ะ
อ๋อ เป็นเป็นขึ้นในตู้คอนเทนเนอร์
อ่าเนี่ยเขาจะเอาเนี่ยเขากำลังติดต่อมาเนี่ย
อ๋อ ครับ
แต่เราจะตัดนะตัดเอาแต่หัว
ครับ ตัดเอาเฉพาะหัวอย่างเดียว
เนี่ยเอาตัดเอาเฉพาะนี่เลยเนี่ย
ครับ
เนี่ย
อ๋อ ตัดเฉพาะตรงตรงนี้อย่างเดียว
อ่าเดี๋ยวถ้าเป็นปึงลงปักใต้ตอนนี้หลานนะจ้อนเขาอยู่นู่น
ครับ ครับ
นี่มันมันจะมาเอาก็บอกกับเขาไปแล้วตอนนี้ราคายี่ห้า ก็คือว่าตีห้าเราต้องมาลงเลยนะตอนนี้ลงไม่ได้เลยเนี่ย
อืม ครับ อ๋อ
ก็พอตีห้าปุ๊บเราก็จะมาลงเลย
ต้อง อ๋อคือ
จับตัวนี้นิ่มหมดเลยนะ
ครับ คือคือจะให้มันกรอบใช่ไหม
กรอบไม่ได้เลยจะไม่มีต้น
อ๋อ ครับ
ไม่มีต้นไปมัดแต่เราจะลงหอมไม้ก็คือตีห้า
อ่าอ่า
ตีห้าเรามาเอามัดเป็นหยุมหยุมหยุมกอง
อ่า
แล้วก็ใส่ถุงแดง
ครับ
นั่นนี่เขาก็จะมาขึ้นทีละห้าตัน
อ๋อ
ลงมาเลย
อ๋อ ส่งส่งออกมาเลย
เขาไปเนี่ยใต้เนี่ยมีเท่าไหร่ก็เอาหมด
ครับ
ทีนี้เจนีเนี่ยเขามันบังมาเริ่มต้นตรงนี้
อืม ครับ
มันก็เลยยัง ฝืดๆหน่อย
ครับ ยังตะกุกตะกักนิดนึงเนาะ
ตะกิกตะกักนิดนึงแต่ละเขาไม่กลัวอยู่แล้วไง
ครับ เพราะว่า
ตอนนี้มีมาให้มัดน่ะเป็นตันเขาก็เอาหมดตัวมัดไม่มี
อ๋อ อ๋อ ก็คือตอนเนี้ยมีมีมีพ่อค้ามารอรออยู่แล้ว
อยากได้ละพันสี่นะ
อ่าอ่าอ่า
ขายวันละสามร้อยโลทุกวันเอาไปส่งได้เลย
อ่าอ่า
ไม่มีหอม
ไม่มีหอมขาย โอ้แสดงว่าแสแสดงว่าปลูกหอมนี่
นี่
ตลาดนี่ไม่ต้องพูดถึงมีแน่นอน
มีแน่นอนไม่ต้องกลัว
ขอแต่มีขอแต่ขอแต่ปลูกได้
ไม่ขอให้มีพื้นที่ปลูกได้อย่างเดียวไม่ต้องกลัว
ครับ
ตอนนี้ศรีสะเกษโทรมาสามสี่เจ้า
โอ้
เพราะว่าตลาดท่าเรือก็มีนี่ศรีสะเกษอ่ะ
ครับ
นี่เนี่ยหล่นเลยเนี่ย
แล้วแล้วอันนี้มันอยู่ได้กี่เดือนในพันพันอุตรดิตถ์นะครับตัวนี้พัน
นานก็คิดดูสองเดือนยังลงลงมือปลูกก็ยังไม่เป็นไรเลย
อ๋อ
เอาไว้ได้เนี่ยถ้าเราไม่มีที่ลงนะถ้ามีคนมามัดนะ
ครับ
เอาลงวันละตันมัดเสร็จเอารถออกไปส่ง
อืม
ขายได้ทุกวัน
ครับ
เนี่ยแค่เกาะโพเนี่ยเขาจะเอายังไม่มีปัญญา
อ๋อที่ใกล้ๆตรงเนี้ย
ป้าไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ไปหาเขาเนี่ย
อ๋อก็ว่าตรงนี้เขาจะเอาเยอะไหมครับตอนนี้
เขาก็เอาทุกวันอ่ะ มันแม่ค้ามันหลายเจ้าเขาจับปล่อยก็มี
อ๋อ ครับคือเขามาจับแล้วก็คือคล้ายๆว่า
อ่ะอย่างมุดเราไปส่งยี่ห้าเขาก็ปล่อยสามสิบแล้วเขาได้แล้วหน้าร้านไม่ต้องไปเดิน
ครับ ครับ
เขาก็จะเอาแต่เราไม่มีปัญญา
อืม ครับ
เจนี่ก็ยุ่งเรื่องลูกเรื่องลูกคนนี้คนนั้น
ครับ
เนี่ยปล่อยให้ป้าอยู่ได้คนเดียว
<laughs> ปล่อยให้เหนื่อยอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวอยู่สองตายายเนี่ย
<laughs> นอน นอนเฝ้าไร่
เฝ้าไร่ก็เนี่ยแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วถอนเสร็จปุ๊บไถหว่านผักชี
<laughs> ครับ
จะโดนผักชี
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพาพาไปดูอันตรงตรงที่ยังไม่ได้ถอนบ้าง
ตอน
ครับจะได้แบบเออ โอ้
ตรงนี้เยอะ
โอ้เยอะมากเลยครับ
เยอะมาก
ครับ
เนี่ย
โอ้ดูนี่เป็นโกดังโกดังเลย
นี่สิบกว่าตันแล้วสิบห้าตัน
อืม อันนี้ไร่ไร่หนึ่งนี่ตอนนี้โดยเฉลี่ยอยู่ประมาณกี่กิโลที่
สี่ได้ประมาณสี่
สี่ไปห้าเนาะได้ไหม
ได้ไม่ถึงห้าเพราะมันปลูกห่างไปนิดนึง
โอ้ไม่ถึงห้า โอ้ โอ้หัวใหญ่มากเลยเนาะ
ตอนปลูกก็เท่านี้เนี่ยเนี่ยร่อนออกมา
ครับ อืม
เนี่ยเห็นไหมถ้าหญ้ามันเยอะเอาหญ้าไม่ทัน
โอ้นี่
ดู จะออกมานี่หมดเลยเห็นไหม
อู้
เนี่ย
ดูมันแตกกอเนาะ
แตก
เออ
หอมที่นี่ไม่ต้องกลัวนี่เดินมาดูเกาะนี้เนี่ย
โอ้
นี่มันหอมเล็กเอาต้นเล็กๆ
ดู แล้วแล้วตรงไหนที่แบบไอ สมบูรณ์สมบูรณ์แบบหัวใหญ่ๆตรงไหน
มันเอาขึ้นหมดแล้วเงาขึ้นราวหมดแล้ว
ออก ขึ้นไป
อ่า
แขวนไปหมดแล้วเนาะ
อ่าเนี่ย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 ยังเหลืออีกล็อกนึงเนี่ยล้มหมดแล้วเนี่ย
โอ้เดี๋ยวเดินข้ามไม่ได้เลยเนี่ย
ได้เหยียบมาเลยไม่มีปัญหาแล้ว
ฮะไม่เป็นไรนะ
เหยียบมาได้เลย
อู้
เนี่ยดูเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยถ้ามันไม่ล้มเนี่ย
ครับโอ้
เป็นไง
ดูแต่กอ โอ้หัวใหญ่มากเลยเนี่ย
บอกพันนี้ไม่ต้องกลัวนี่เล็กบนราวนั่นใหญ่หมดแล้ว นี่เหลือรุ่นเล็กหอมเล็กเนี่ย
อืม
รุ่นใหญ่เอาขึ้นหมดแล้ว รุ่นใหญ่
โอ้ดูกอหนึ่งกอหนึ่งดู
เกือบเกือบเป็นไอ้นั่นเลยไข่ไก่อะ
อืมอืม เกือบเท่าไข่ไข่ไก่ได้เนาะ
เห็นไหม
เนี่ย โอ้ใหญ่มากเลยนะเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเวลาเรามัดเนี่ยมันจะลอกออกแล้วมันเป็นพันเปลือกบาง
ครับ
เวลามัดแล้วหัวแดงใสเจ้า
เออเนาะดูใส
เนี่ย ทีนี้เดี๋ยวมันแห้งมันจะร่อนหมดอ่านี่เนี่ย
อมชมพูเนาะ เออสวย
เห็นไหมแล้วมันแก่จัด
ครับ
จริงๆแล้วอะถ้าเขามารูดร่องอะเขาจะไม่เอาอย่างนี้เขาจะเอาแบบต้นเขียวเลย
อืม โอ้ไอ
น้ำหนักเขาได้ต้น
ใช่ใช่ใช่
แต่ทีนี้ตอนนี้เราไปขายรูดไม่ได้แล้ว
ครับ คือ
ต้องขายแห้งอย่างเดียว
ครับ
มีสามวันแห้งแล้วเนี่ย
อ๋อ
อันนั้นต้องไว้ถึงสิบวัน
ครับ
เนี่ยแห้ง
อืม
นี่เดินไปดูนู่นไหมป่าจีนแดงเดี๋ยวจะให้ดูอะไร
ไปไป โอ้
เนี่ย
อลังการมาก
นี่ในเช่าเขาไร่ละพันที่ไหนเขามีพร้อมน้ำ
โอ้น้ำนี่ก็
เขาบอกสิบปีไม่เคยแห้ง
สิบปีไม่เคยแห้ง
ไม่เคยแห้ง
โอ้ อันนี้เวลาเปิดน้ำรถก็ใช้สปริงเกอร์เลยเนาะ
สปริงเกอร์ อ่าเสียบเปลี่ยนหัวได้เลยแล้วไม่ต้องมาเดินลากสายยาง
ครับ โอ้
ทีนี้หอมเล็กแบบแบบเหลือจากร่อนแล้วอะไรแล้วนะ
ครับ
ร่อนมาแล้วก็ไม่รู้จะไปจะทิ้งก็ไม่ได้
อืมอืม
เห็นที่มันเหลืออยู่หน่อยก็เลยเอามาให้เขาจิ้มจ้างคนงานมาจิ้ม มันก็จิ้มทีจิ้มห่างมันก็กะไม่ได้
โอ้ อืม
ก็คิดว่าจะเอาไว้พันไง
ระยะปลูกแต่ละ
เจ็ดสิบวัน
หัวแต่ละหัวนี่ ระยะระยะ
ระยะปลูกอะเรามีคาดคาดเราห้านิ้ว
อ๋อคือ เอาตามระยะคาดเลยเนาะ
ใช่ระยะคาดเนี่ยดูเนี่ย
โอ้ ครับ
เนี่ย เนี่ย
อู้ดูหัวใหญ่มากเลยครับพี่น้อง
เนี่ย นี่ อย่างเงี้ย
โอ้เกือบเท่าไข่ไก่เนาะ
เนี่ยเนี่ยนี่พันเล็กนะหอมหัวเล็กมากตอนปลูกอ่ะ
โอ้
เนี่ย เนี่ย
โอ้
เห็นไหมเนี่ย
โอ้ดูหัวนี่
เห็นไหมไงเนี่ยเดี๋ยวมันจะร่อนหมดแล้วมันจะเป็นสีชมพูออกมาเลย
โอ้ เออ
เนี่ย
เนาะเป็นสีชมพูจริงๆเนี่ยสีชมพูสวยเนาะ
นี่ เนี่ย เห็นไหม
ครับ
มันมันโดนหมอกมันไม่ได้เป็นไรเนี่ย
อ๋อ
หมอกมันแรง เราต้องคอยดูแลมัน
อืมอืมอืม
เนี่ย แต่นี่ก็ยังดีโอเนี่ยมัดได้สบายเลยเนี่ย
โอ้
สวย
กำหนึ่งมัดหนึ่งมัดหนึ่งก็สี่ห้าขีดได้มั้ง
กับมัดนึงเอาไปอ่ะโลนึงอ่ะ
ครับ โลหนึ่ง
โลนึง เนี่ย
โอ้โห
เนี่ยเดี๋ยวกลางคืนจะต้องมาถอนเนี่ย
ครับ
เนี่ย
ดู อู้ดูดูหัวนี่
หัวมันนิดเดียวแล้วมันเป็นหอมโทนหมดเลยไม่ใช่หอมพวง
เออ เออ
หอมพวงเขาไม่ค่อยนิยมกันแล้วเดี๋ยวนี้
เออเวลาถอนออกมามันแตกเป็นมันแยกออกเลยเนาะ
มันแยกออกเลยเพราะมันจะไม่อยู่ด้วยกันไง
เออ ใช่ใช่เออเนี่ยโอ้เนี่ยเนี่ย
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ครับ
เนี่ยนะ
โอ้
เนี่ยอันนี้เจ้าของเขาก็ปลื้ม เนี่ย
โอ้ ก็ดูหัวขนาดเกือบเท่าไข่ไก่ได้
เนี่ย เห็นไหม
เออ
เนี่ยนี่มันจะลอกออกหมดเดี๋ยวพอมันแห้งปุ๊บมันก็จะออกมาเนี่ยเหลือแต่ตัวนี้
ครับ เออเออ
สวยไหม
โอ้
นี่เลย
อันนี้ก็มัดมัดละโลมัดละโลเลยเนาะ
ทำหอมอ่ะ อย่างนะเจ้านี่เขาลงทุนเยอะต้นทุนสูงเพราะว่า
ครับ
เขายังไม่มีเครื่องมือ
อืมเครื่อง
เขามีเครื่องมืออีกสองปีข้างหน้าน่ะเขาสบาย
โอ้
ยายก็จะอยู่ช่วยเขาไปจนกว่าเขาจะ
อันนี้
หลานจะเรียนหนังสือจบหมดอ่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ยังต้อง
แต่ตรงตรงนี้ก็ยังไม่ได้ถอนออกเนาะ
ยังหมดเลยนู่นน่ะจากนู่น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 ไปถึงนู่นเลยเนี่ย
โอ้ นู่นหมดเลยเนาะ อ๋อเพิ่งถอนได้ครึ่งหนึ่ง
เนี่ยเพิ่งได้ไปเท่านี้แล้ว
โอ้ครึ่งหนึ่งดู เต็มโกดังแล้วอ่ะ
ก็หกไร่ก็กะสามจะจะเอาสักสามสิบตันน่ะจะได้ไหม
หก หกไร่สามสิบตัน
แต่ ก็กะไว้นะ
หกห้าสามสิบโอ้ตกไปไร่ละ ไร่ละห้าตัน
ห้าตันก็คิดอยู่จะเอาให้ได้อย่างไรแต่ก็ยัง
ห้าตันก็โลโลละเท่าไหร่
มันไม่ต้องขายมากแล้วเอาแค่ยี่สิบบาท
โลยี่สิบบาทคูณคูณห้าตัน
ตันละสองหมื่นเนี่ย อืม
คูณสามสิบ โอ้โห
อ้าวน้ำเงิน
อ่าอันนี้ทำเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบห้าใช่เจ็ดสิบวัน
เจ็ดสิบวัน
เจ็ดสิบวันได้
ใช้เจ็ดสิบวัน
เออ
ระยะสั้น
ครับโอ้
มันไม่ได้ทำยาวเลยหรอก
อืมอืม
แล้วถ้ามีน้ำอย่างเงี้ยเดี๋ยวเมษาปลูก
ครับ
พอเมษาปลูกเราเก็บพันเมษาไปปลูกนู่นเลยตุลา
โอ้เนี่ยอันนี้เราต้องเก็บเก็บพันธุ์ไว้ก่อนเนาะต้องอ่าอ่า
เก็บสิต้อง มาเราไปซื้อเขาไม่ไหวมันแพง
ครับ
เราต้องไปเหนือเราต้องเก็บไว้ถึงสามปี
อ๋อ
เนี่ย
คือคือคือพันธุ์นี้เราเก็บได้ถึงสามปี
สามปีพอสามปีแล้วทีนี้ก็จะกลายเป็นแบบลูกดก
อ๋อ
มันกลายออกมาแล้วเนี่ย
อ๋อมันจะกลายพันธุ์ใช่ไหม
อาจจะกลายเป็นลูกดกเป็นพวงหัวเล็ก
อ๋อทีนี้เราเราเราก็ไปหาซื้อพันธุ์
เราก็ไปเอาพันธุ์เหนือใหม่
อ๋อคือเราก็
ต้องต้องไปอุตรดิตถ์สุโขทัย
อ่าอ่าอ่า
นะมันจะได้อย่างนี้มา
โอ้ก็คือถ้าเกินสามปีมันจะกลายพันธุ์
อ่าบางคนก็เอาไว้เขาอยากได้ดอก
ครับ
เก็บดอกขาย
อ๋อดอกดอกนี่ก็ขายโลละเท่าไหร่ปะ
เก้าสิบ
เก้าสิบ
อืมขายดอกก็ดีกว่า <laughs> นี่แค่มันมีดอกก็
โอ้ขายขายขายดอกได้ดีกว่าขายหัวอีก
หน้าหนาวมีดอก
เออเออ
แต่หน้าเนี่ยหน้าร้อนเมษาไม่มีดอก
อ๋ออ๋อก็คือช่วงช่วงหน้าหนาวนี่ที่ผ่านมาเนี่ย
เนี่ยเนี่ยช่วงเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ย
ครับก็คือปลูกช่วงนั้นก็เก็บดอกขายได้อีก
ถ้าปลูกตุลาต้นเลยนะ
โอ้
ได้ทั้งราคาได้ทั้งดอก
โอ้ก็คือสองเด้งเลย
อ่า
คือได้ทั้งดอกได้ทั้งหัวทั้ง
ราคา ก็คือดูแลอ่าใช่นั่นแหละได้ทั้ง
อ๋อครับแต่ว่าถ้าปลูกหลังจาก คือช่วงเมษาพฤษภาเป็นต้นไปนี้ก็
นี่มันปลูกพฤศจิกาวันที่ยี่สิบหก
อ๋อ
เนี่ยแล้วมาถอนอยู่ป่านนี้แล้วหอมมันก็แก่กว่าคนทำอีกอะ
ครับ
แก่กว่าคนทำอีกนะไม่ใช่ธรรมดา
อืม
ก็เนี่ยฟางก็มีอยู่แล้วไง
โอ้ เออ
ก็กะว่าเออ
ก็คือจบล็อตนี้เสร็จปุ๊บทีนี้เราก็ตรงนี้ก็พื้นที่ตรงนี้เราก็จะ
จะหว่านผักชี
อ๋อลงผักชีต่อ
เพราะผักชีมันได้ประมาณสี่สิบวัน
สี่สิบวัน
พอผักชีขึ้นหมดปุ๊บเราก็ไถแปรสภาพดินปรับสภาพดินปุ๊บ
ครับ
ปลูกเมษาปลายเดือนเลย
อ๋อก็คือจบไอ้ถอนนี่เสร็จปุ๊บแล้วก็
ไถ
ไถแล้วก็ลงผักชี
ผักชี
ผักชีประมาณสี่สิบสี่สิบห้าวัน
อ่ะ
อ่าแล้วทีนี้ก็ลงหอมต่อ
ลงหอมต่อ
โอ้โห
ก็คือว่าละไม่ต้องให้ว่างเลยถ้ามีคนงาน
ครับ อืม
แต่ถ้าขออย่างเดียวอย่าให้น้ำขาด
ครับ
ถ้าขาดน้ำก็แล้วเลย
น้ำนี่ก็เป็นน้ำธรรมชาติเนาะ
น้ำธรรมชาติน้ำสระ
โอ้ยังดีเลยเนาะ
อืมทีนี้พอหน้าฝนปุ๊บเนี่ยฝนตกน้ำมันจะไหลลงนี่เลย
ครับ
เขาบอกว่าสิบปีมาไม่เคยแห้ง
โอ้นะไอไอ
น้ำสระเขาเนี่ย
สระเนี่ยนะ
จ้ะ
เป็นสิบสิบปียังไม่เคยแห้งเลย
อ่ะเขาเขาเนี่ยคนงานตัดอ้อยบอกผมว่าอยู่ในเก้าปีแล้ว
อ๋อยังไม่เคยเห็นมีน้ำแห้ง
ไม่เคย ไม่แห้ง ไม่แห้ง
โอ้
ก็จึงได้ตัดสิน
แสดงว่า
ใจ
บ่อใหญ่เนาะ
โอ้โหไปถึงไหนแล้วหนุ่ม
ครับ
สุดเหนือแล้วมันลึก
อืม
มาก แล้วแล้วถ้าหน้าฝนนั่นๆนะน้ำเต็มเลยนะ
ครับ
เต็มขอบขอบมันเนี่ย
อืม
เนี่ยเดี๋ยวจะต้องถอนตรงนี้อีกเยอะ
โอ้
แล้วดูหัวสิเนี่ย
โอ้ใหญ่มากเลยเนาะดู
แล้วไปบอกใครเขาไม่มีเชื่อต้องถามคนจิ้มว่าหัวขนาดไหนเขมรนั่นมันไม่จิ้มไม่มันเททิ้งมันเวียงหมดเลยแล้วเวียงไปไม่ใช่ไม่ขึ้นนะขึ้นหมด
ครับ <laughs> โอ้
มันปลูกมันขี้เกียจจับไปจิ้มมันมันก็เหวี่ยงทิ้งเหวี่ยงทิ้ง
อ๋อโยนโยนโยนทนโยนทิ้งไปเลย
คืนหมดตรงนู้นก็คว่ำเขาไว้โอ้โหเป็นระบุเลยพันถั่วงอกเลย
อ๋อ เหรอ โอ้ <laughs> เหมือนเหมือน
แต่พันมันมีอายุแล้วไง
ครับ
พันมันตกเกือบสองเดือนครึ่ง
อ๋อคือ
เอามาแล้วสองเดือนต้องได้ปลูก
ครับ
ทีนี้ที่ตรงนี้มัน
คือคือถ้าเราเก็บพันธุ์ไว้เกินสองสองเดือน
มันจะงอกแล้ว
มันจะงอกแล้วใช่ไหม
อืมมันจะขึ้นเองมันอยากจะขึ้นลงดินก็อยากแทงหน่อลากออกเลยอ่ะ
อ๋อ ครับ
ประมาณนั้นน่ะเลย
อืมอืม
ว่าที่บ้านเขาปีนี้เขาก็โอเคกันเยอะเพชรบูรณ์นะ
ครับ อ๋อ
เขาได้
ครับ
ไอเราเนี่ยมาจับปีแรกเราก็ที่มันไม่ได้ด้วย
อืมก่อนหน้านี้เราก็ทำหอมมาตลอดใช่ไหมยาย
รับจ้างเขา
รับจ้างปลูก
ยายนี่ ใครจะมาทฤษฎีกับยายไม่ได้ยายปฏิบัติอย่างเดียว
ครับ เน้นปฏิบัติ
ตีสี่ตีห้าบักชีอยู่ในร่องหอมตีสองยายอยู่ในร่องบักชีแล้ว
ครับ
ถอนบักชีเข้าสี่มุมเมืองวันละสิบตัน
ครับตอนนี้ยายอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
หกสิบหกปีนี้
หกสิบหกปียังแข็งแรงยังกับสาวๆเลยนะยาย
ยายไม่ยอมเป็นไร
เออ
ถ้ายายเป็นไรไปหลานยายเรียนไม่จบสักคน
<laughs> อ๋อครับโอ้หกสิบหกปียังเดิน
ไปได้หมด
โอ้โห
ปอก
แข็งโป๊กเลยเลย
ไปได้สบาย
ครับโอ้
นะเมื่อคืนถอนพิเศษ
ครับ
เขาให้พิเศษ
โอ้
กิโลละหนึ่งบาทเนี่ยที่ถอนไว้
อืม
ถอนได้คืนหนึ่งก็ประมาณสามร้อยโล เราก็ให้สามร้อยบาท
ครับตอก
จากรายวันมาละสามร้อย
อ่าอ่าก็ก็
เนี่ย
ก็ได้เพิ่มมาสามร้อยก็เป็นหกร้อย
อ่าได้เป็นค่าขนมละ
ครับ
เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบ
ครับ
สองตายายเนี่ย
กินแต่กินแต่ข้าว
กินแต่ข้าว อยากกินข้าวอย่างเดียว
<laughs> ครับโอ้
นี่เนี่ย
อืม
ชอบใจที่เขา
ครับที่สวยเนาะ
ที่สวย
ครับแล้วดินอะไรก็ดีเนาะดิน
ดินเป็นดินทรายตอนแรกเราไม่กล้าลองไง
เออยายยายสอบถามนิดนึงแล้วดินแบบไหนที่ว่าปลูกหอมขึ้นดีอ่ะดินเป็นแบบไหนที่ว่าเคย
ไม่เคย แต่ดินเหนียวยายไม่แนะนำ
ดินเหนียวไม่แนะนำ
อืมมันถอนยาก
ให้ให้เป็นเป็นแบบ
อ่าให้นี่ให้มันป่น
ทราย บนทรายนิดหน่อย
ใช่ปนทรายปนดินถ้ามันร่วนก็ได้แต่เวลาเขาตีเขาใช้โรตารี่ตี
อ๋อ
มันจะมีโรตารี่เนี่ยตีไปเลยเป็นเป็นฝุ่นเลย
ครับ อืมอืม
พอเป็นฝุ่นปุ๊บเราก็เอาคาดมาคาด
อืม
คาดห้านิ้ว
ครับ
อาจารย์ก็ทำไว้ห้านิ้ว
อืม
คาดเป็นร่องร่องร่องไปเรื่อยคนก็จิ้มไป
อืมอืม อ๋อจิ้มตามร่องคาดอ่ะ
บางคนอ่ะจิ้มตามร่องคาดบางคนมันจิ้มระยะสิบเซนแล้วบอกสี่เหลี่ยม
เออ
มันไม่สี่เหลี่ยมแล้วไม่อยากขับเขาให้ทัน
เออ เออ
มันไปสองเหลี่ยมไปนู่นแหละ
โอ้
มันก็เลยไม่ค่อยได้เนื้อ
<laughs> อ๋อมันมันก็เลยมีหางบางทีบ้าง
ถ้าอย่างเราเอออย่างเราปลูกเองโอเค
ครับ
แล้วแล้วหอมไร่นี้นะ เน้นนิดนึงไม่มีคนคนโตจะไม่มีมาปลูก มีแต่เด็กระดับนักเรียนปสองปหนึ่ง
มีแต่ อ๋อ
ปสี่ปหกเนี่ย
อ๋อทำทำไมครับยาย
เอากระหลานยายนี่เนี่ย
อ๋อมีแต่ร้าน
ครอบครัวก็ไม่มีใคร
ครับ
เดี๋ยวก็มาเมษานี่ค่ะโรงเรียนปิดมาแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้หลานยายเรียนอยู่โรงเรียนราชประชาให้หลวงช่วยเลี้ยง
ครับ
เพราะพ่อแม่เขาไม่เลี้ยง
อืม
ยายก็เลยให้เราหลวงช่วยอยู่โรงเรียนประเทศ
ครับ ยายก็เลยมาอ่าอ่าครับ
เนี่ย
โอ้
ยายก็เลยมารับจ้างเขาอยู่นี่
ครับยายแล้วถ้าแบบมีใครสนใจที่แบบจะมาดูสวนดูอะไรเงี้ยมามาได้เลยเนาะ
มาได้เลยมาได้เลย
อ่า
อ่าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวถอนล็อกนู้นเสร็จละ
ครับ
ให้ลูกพี่ไถ
อืมอืม
เดี๋ยวจะหว่านผักชีและการคุมฟางให้ดู
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวหว่านสักล็อกนึงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาถ่ายการทำไอ้ปลูกผักชีต่อเนาะ
ได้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 
ได้ได้เนาะ อืมจะได้แบบ
ยังบอกกันดูเอาเถอะหอมหัวเล็กๆอ่ะ
อืม โอ้โหใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชม
หลอกใครไม่มีใครเชื่อ
โอ้โห
นี่แหละ
เกือบเท่าไข่ไก่เลยเนาะ
ดูเอาเลย เม็ดประมาณถั่วลิสง
ครับ
ร่อนเหลือจากที่ปลูกหอมใหญ่เนี่ย
อืม
ร่อนแล้วไม่มีคนงานปลูกให้
ครับ
คนงานเขาไม่ปลูก เราก็เลยต้องมาจิ้มเองแล้วก็จะได้ลักษณะ
โอ้อ๋อนี่กำลังเปิดน้ำเนาะ
อ่านั่นน่ะสปริงเกอร์รถผักชีรถผักบุ้งอะไร
อ่าอ่า อันนี้ก็กำลังเปิดน้ำ
อ่านั่นแหละ
รดผักบุ้งเนาะตรงนี้
อ่าผักบุ้งผักชีปลูกไว้กินแล้วแต่
อ่า แล้วแล้วฝั่งนี้ครับยายฝั่งนี้
อ่า นี่ก็รดน้ำไงรดตัวนี้ไว้ก่อนเลี้ยงต้นไว้
อ๋อคือ
เพราะ เรายังไม่ได้ถอน
คือกว่าจะ กว่าจะมาถอนก็เลี้ยงเลี้ยงไว้ก่อน
เลี้ยงเลี้ยงให้มันถอนง่ายถ้าเกิดเราไม่เลี้ยงไว้เดี๋ยวถอนยากมันจะขาด
อ๋อครับ
ถ้าขาดแล้วมันจะเป็นหอมร่วง
อืม
อย่างนี้มันเป็นหอมต้นเราก็โอเคอยู่
ครับ โอ้
ตาก็ก็ดูแลเครื่องได้
ครับ
เจ้าของไร่ก็ไม่ต้องยุ่ง จ้างยายก็ตาไว้ซะสบายป่ะ
<laughs> ยายแล้วถ้าแบบใครสนใจก็โทรโทรมาติดต่อซื้อขาย
มาได้เลย กับเจนี
เจนีได้เลยเนาะ
ได้เลยมาหาเจนีได้เลย
เบอร์ อืมเบอร์โทรเจนี
เจนีเจนีนอนอยู่นี่นั่งคืนอ่ะ
เจนีมีมีเบอร์โทรไหมยาย
ต้องถามตาจ้อน
ยายยายจำไม่ได้เนาะ
มันของยายมันเด็กมันใช้อยู่เรื่อย
อ๋อครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลง
ต้องต้องเอาเจนี
ลงเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปให้
ต้องเอาเบอร์ เนี่ยต้องเอาเบอร์เบอร์เจนีเจนี
ครับ ครับ
เจนีเขามี
โห
เนี่ย
ถามยายหน่อยแล้วแล้วไอการปลูกหอมนี่มันมันมันน่าลงทุนไหม
น่ะ
น่ามากเลย
ยายนะถ้ายายมีที่ยายมีทุนเช่านะยายอยากจะเอาเขาสักสี่ไร่ห้าไร่
ปีปีหนึ่งนี้ปลูกได้ประมาณกี่รอบยาย
ถ้ามีน้ำก็อย่างเมื่อปลูกเดือนนี้ไปแล้วเนี่ยได้ขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วก็เมษาไปปลูกเมษาไปปลูกแล้วก็ตุลาต้นตุลาปลูก
อืมครับ
มันจะหมุนเวียนไปเรื่อยๆระยะห่างกันจากเราเก็บพันธุ์
ครับ อืม
ถ้าเราเบื่อพันธุ์นี้ปุ๊บเราขายหมดเลย
อืม
เราก็ตีรถไปหาที่เหนืออุตรดิตถ์
ครับ
ทางโน้นก็จะมีพันธุ์
คนนี้เขากำลังเก็บพันธุ์หอม
ที่ อ่า เนี่ยดูที่เนี่ยคนงานก่อสร้างเขาเป็นผู้รับเหมาทั้งนั้น
เก็บหอม โอ้
ไปขอแรงเขามาช่วยเอาขึ้นให้หมด ลูกน้องเจนี
เออ
ลูกน้องเจนีทั้งนั้น
โอ้
เนี่ยเขาเอาหญ้าไม่ทันเนี่ยถ้าเอาหญ้าทันไม่รกอย่างนี้หรอก
โห
เอายายกลับไปบ้านตั้งไง ให้เจนีดูแล เจนีปล่อยหญ้าคืนบานเลย
อืม
ต้องถาม ถามนะจ้อนเบอร์เจนีอะ ลงไปเอาเบอร์เจนีนั่นไปเลย
อืมอืมได้แต่ผมจะ
เนี่ยพอเจนีก็เป็นเจ้าของไร่ยายเป็นลูกจ้าง แต่ยายไม่ใช่ทฤษฎียายปฏิบัติเองหมด
<laughs> เดี๋ยว ครับเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปไว้ให้ใครที่สนใจ
นั่นแหละมาติดต่อมาดูได้เลย
อ่าติดต่อ ครับ
เนี่ย
อืมเดี๋ยวยายเป็นพรีเซนเตอร์ให้
อ่าแล้วหรือจะให้ยายไปปลูกให้ก็ได้
เป็นคนแนะนำ เออ
<laughs> ยายไปได้หมด
<laughs> ไปได้หมดเนาะ
ยายไปได้หมด
<laughs> โอ้ดู
เออดูดิเนี่ยเขากำลังเก็บเหลือแต่หัวเห็นไหม
โอ้โหดู
หัวล้วนๆ
ใหญ่มาก
เนี่ยนี่ขนาดนี่
โอ้โห
เห็นไหม นี่ขายสดไม่ได้แล้วห้ามขาย
อันนี้มันมัดหนึ่งโลหนึ่งได้มั้ง
โลนึงสบายสบาย
เออมัดละโลมัดละโลได้เลยนับ
ก็น่ะห้าสิบโลได้แค่นั้นอ่ะ
นี่
เนี่ยจะเข่งอ่ะ
กำลังเก็บขึ้นชั่ง เนี่ยครับ เข่งหนึ่งก็เท่าไหร่ห้าสิบโลเนาะ
ห้าสิบโล
ครับนี่
เนี่ยลูกพี่ดูอันนี้เนี่ย
เนี่ยกำลัง ขนหอมขึ้น ใส่เข่งแล้วก็ไป
ไปไปช่าง
เนี่ย ขึ้นไปชั่ง โอ้
เนี่ยดูที่ห้าสิบโลได้แค่นั้นแหละ
เข่งหนึ่งก็ว่าห้าสิบโล เนี่ยนะครับ คนอย่างนี้ก็ไปลงนู่นไปโกดังโกดัง โอ้ นะครับ
เบอร์เจนี่เบอร์อะไรเอ่ย
โอ้
เบอร์อะไรวะ
<laughs> มีเบอร์เจนีไหม
เอาเบอร์เจนี่
อ่าจะได้
กำกับลงไปที่ก็จะโทรหาเจนี่
อ่าเวลานั้นก็จะโทรหาเจนีเลย
อ่ะเบอร์แกเบอร์เบอร์อุ้ยอ่ะ มันไม่มีในเครื่องอ่ะ กดไม่เป็นอ่ะ
อ่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไว้ที่ใต้คลิปผมมีเบอร์เจนีเจนีอยู่
แล้วอะไรเนี่ยเนี่ย
ครับ อืม ยายเดี๋ยวอันสุดท้ายนี่ยายอยากจะฝากใครที่แบบดูคลิปดูอะไรแล้วก็อยากจะให้มาทำหอมหรือยังไงหอมมันน่าลงทุน
อยากแนะนำให้มาช่วยกันทำ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์อย่างนี้เราจะไปมัวเอาแต่งานโรงงานมันไม่ได้แล้ว
ครับ
ตอนนี้อายุเยอะๆอย่างยายนี่ก็น่าจะต้องทำมั่ง
ครับ
<laughs> เพราะว่าไปทำงานก่อสร้างไม่มีใครรับแล้วโรงงานเขาก็เลิกรับ
<laughs> ครับก็มาทำสวนดีกว่า
อ่าชวนแนะนำให้มาทำสวนช่วยกัน
ครับผม
จะได้มีของส่งออก
ครับ
อ่าโอเคนะ
อืมอืม ครับผมโอเคขอบคุณยายมากครับครับสวัสดีครับ